สวัสดีครับนี่อยู่กับผมแชมป์300กันในช่วงทำมาหาแดกครับวันนี้เรากลับมากับรถสปอร์ตคูเป้จากแบรนด์ Mercedes-Benz ที่ราคาดีที่สุดถูกที่สุดในตลาดครับเดี๋ยวเราพาไปชมกันครับ
Racing to the finish line. Seatbelt, fast whips, got a win in mind. See me when I skirt off, ain't no tent in mine. Friends keep saying slow down, should've seen the signs. Riding down this dirt road.
ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า Mercedes-Benz E200 Coupe W238 นะฮะ AMG พวงมาลัยใหม่แล้ว ตัวรถเนี่ยปี 2020 คันนี้สีขาวเดิมจากโรงงานมีร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อย แต่เราจัดการเก็บงานให้ครับ คันนี้สนนราคาตลาดอยู่2ล้าน1 2ล้าน2ครับ แต่วันนี้ 300 กาลาดไม่ให้ผิดหวังครับนำรถเจ้า Mercedes-Benz E-Coupe โฉมนี้มาเปิดในราคาที่ดีที่สุดในตลาดครับ ตามสไตล์ 300 กาลาดเอาไปเลยครับ 1,999,999 บาทครับ สีขาวเดิมจากโรงงานนะฮะกระจังหน้า diamond cut นะฮะพร้อมกับกันชนหน้า AMG ราคานี้ไม่รวมเลขทะเบียน 262 ครับ คันนี้นะฮะไฟหน้า LED Active นะฮะล้อแม็ก AMG นะฮะรถสีขาวเดิมจากโรงงานรวมไปถึงออปชั่นที่มีหลังคาแก้วครับ เปิดภายในมาฮะภายในครับเป็นดำแดง สภาพสวยนะฮะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะฮะตามการใช้งานไมล์ 70,000 กว่ากิโลครับรถคันนี้นะฮะพวกออปชั่นต่างๆ เครื่องเสียงนะครับเป็น Burmester เรียบร้อยแล้วเบาะปรับไฟฟ้า3 Memory นะฮะกระจกไฟฟ้าแล้วก็พวงมาลัยเป็นตัวใหม่แล้วพวงมาลัยเหมือน G400 รุ่นใหม่เลยนะครับพวงมาลัย multifunction ครบหมดนะครับคันนี้สวยจัดนะฮะด้านหลังเป็นเบาะ dog seat สามารถนั่งได้นะครับดูด้านหลังครับด้านหลังเขียนเลยฮะโลโก้ E200 พร้อมกันชนหลังนะครับที่มีครีบด้านข้างเป็นตัว AMG ปลายท่อเป็นสแตนเลสโครเมียมนะฮะเรามาดูด้านหลังกันครับฝาท้ายสามารถใส่ถุงก๊อฟได้นะฮะแล้วก็ใส่ของได้มากมายเหมือนรถ E4 ประตูเลยแต่ได้ความสปอร์ตนะฮะต้องบอกว่าคันนี้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยรถคันนี้ไม่มีการชนหนักมีความจมน้ำนะฮะซอกในเดิมทุกอย่างครบหมดเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันว่าเป็นอย่างไรนะครับคันนี้ เรามาดูห้องเครื่องกันครับคันนี้เป็น Mercedes-Benz E200 เปิดเครื่องมาครับฝาโปร่งครับเดิมไม่มีการชนเลยนะฮะแล้วก็ฝากระโปรงครับไม่มีการแกะขยับแม้แต่นิดเดียวบางคนไม่มีการแกะขยับนิดเดียวเครื่องยนต์ให้ไปดูสเปคใน Google เอาแล้วกันครับไม่ต้องพูดเยอะเราขายรถยนต์มือสองเราขายสภาพรถดีกว่านะจ๊ะสติกเกอร์มก.เดิมจากโรงงานครับคันนี้อย่างที่บอกครับรถซอกในสันไรเดิมหมดนะครับราคาที่เราบอกครับ 1,999,999 บาทปี 2020 E200 Coupe นะฮะรถศูนย์ Mercedes-Benz Thailand จัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะฮะคันนี้warranty คุณ 1 ปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบคุมต่างๆพร้อมสไลด์ออนให้คุณฟรี 24 ชั่วโมงนะฮะและเราการันตีว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมยินดีซื้อคืนแต่ตามจนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาความตกใจก็ทันทีอีก 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับใครที่เห็นคันนี้อยู่และสนใจติดต่อด่วนนะฮะ 0852504444 ย้ำให้คุณอีกหนึ่งรอบครับ 0852504444 Line Official ของโชว์รูมครับ @300_garagelife ครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ channel YouTube ด้วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับกับ 300 Garagelife Showroom ครับสามารถ #FC 300 ใต้คอมเมนต์นี้ได้ครับสำหรับวันนี้แชมป์300 ไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ อยากได้เบนซ์คูเป้รุ่นนี้ราคาดีเลี้ยวไปที่ 300 garage ครับ จบแน่นอนครับ
Bad cars all the time.